เริ่มเกริ่นกล่าวนะคะชีวิตจะทำยังไงได้เงิน จะทำยังไงจะได้ฝรั่งคนนี้เป็นสินสอดนะคะมันต้องมีเรื่องเกริ่นกล่าวมาต่อกัน EP 5 นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาเลยค่ะ ระหว่างนั้นเนาะเหตุการณ์ก็เป็นไปตามปกติใกล้วันที่ฝรั่งจะกลับในใจมีเรื่องร้อนรุ่มกุ้มใจพี่เป็นหนี้นะคะที่ต้องใช้เขาอยู่ 8,000 บาทเนาะ ดูยอดเงินมันก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่สำหรับช่วงเวลาในตอนนั้นที่พี่มีเงินติดตัวไม่ถึง200นะพี่คิดหนักไม่รู้จะไปยืมที่ไหนไม่รู้ว่าพี่จะพึ่งพาใครจะยืมพ่อแม่ก็เกรงใจเพราะเรารู้ว่ายืมพ่อยืมแม่ก็ไม่เคยได้ส่งคืน ยิ่งมองดูพ่อแม่แก่ลงทุกวัน คือวันที่7นะคะวันที่7ก่อนจะถึงวันที่8โอ้ยใจสิคาดละสุดท้ายฝรั่งสิกลับละสิเว้าดีบ่เว้าดีนะคะเนาะ ซึ่งจะเป็นวันที่ฝรั่งจะต้องเดินทางจากศรีสะเกษกลับกรุงเทพพี่ก็คิดไต่ตองอยู่นานเลย เหตุสั่งใดว่าเอาท่าไหนดีนะพี่ก็เลยตัดสินใจเป็นไงเป็นกันถ้าเขาจะคิดว่า ทำไมเราจะต้องมาพูดเรื่องหนี้สินเงินเงินทองทองพี่ก็ยอมถ้าสิ่งที่เราพูด มันจะทำให้เขาคิดกับเราในทางลบแต่มันถึงทางตัน พี่เริ่มต้นจากการบอกเขาว่าฉันมีบางอย่างอยากขอความช่วยเหลือจากเธอฉันเกรงใจเธอมากนะคะเธออาจจะคิดว่าฉันเป็นคนไม่ดีฉันก็ยอมฝรั่งเอ่ยถามพี่ว่าเธอต้องการให้ฉันช่วยเหลือเรื่องอะไรนี่นะคะพี่ก็เล่าให้เขาฟังว่าพี่มีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งซึ่งจะต้องจ่ายให้เขาให้เร็วที่สุดฉันไม่เคยบิดเบี้ยวเงินเรื่องหนี้สินแต่ครั้งนี้ฉันหมดหนทางฉันไม่รู้จะไปหามาจากไหนฉันไม่รู้ว่าจะพึ่งพาใครพ่อแม่ของฉันเขาก็ดูแลฉันมาตลอดฉันไม่อยากรบกวนพวกเขา พี่ก็พูดกับฝรั่งไปแบบนี้นะยายจ๋าเอ้ยชอบมากเลยไอ้ยายจ๋าเอ้ยเนี่ย <laughs> ฝรั่งพูดกับพี่ว่ายังไง เขาถามพี่ว่าเธอต้องใช้หนี้เท่าไหร่ เจ้าหนี้ของเธออยู่ที่ไหน พรุ่งนี้เราจะไปใช้หนี้กันปัดโธยายจ๋าเอ้ย <laughs> ฝรั่งพูดคำนี้ขึ้นมาน้ำตาพี่ไหลพากออกมาเลยเขาก็ตกใจถามพี่ว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ก็บอกเขาว่าพี่ดีใจพี่ซาบซึ้งพี่บอกว่าชีวิตฉันตอนนี้มันถึงจุดต่ำสุดในชีวิตฉันมีเงินเล็กน้อยมากในตัวเองซึ่งฉันจะต้องเก็บไว้ใช้จ่าย เขาก็กอดพี่ แล้วเขาก็บอกว่าเธอไม่ต้องกังวลจากนี้ไปชีวิตของเธอจะดีขึ้น ฝรั่งพูดคำนี้ยายจ๋าเอ้ยไม่อยากเชื่อว่าจะได้ยินคำพูดนี้ไม่อยากเชื่อว่านี่คือความจริง หลังจากพูดคุยตื่นเช้าเขาก็พาพี่เขาไปหาที่ตู้ ATM ไปหลายตู้เลยกว่าจะกดเงินผ่านคิดว่าจะไม่ได้เสียแล้วอุ้ยใจหายนะแต่เขาก็เชื่อว่าเขาจะต้องกดเงินออกมาได้เพราะบัตรของเขาสามารถกดเงินได้ทั่วโลกส่วนเงินที่เขาแลกมาวันแรกแรกเขาก็ใช้จ่ายทุกวันหลังจากกดเงินเสร็จพี่ก็พาเขาไปหาเจ้าหนี้เอาเงินไปใช้หนี้เขาพี่รู้สึกโล่งใจมากเลยสมองโปร่งเพราะเราใช้หนี้ก้อนนี้แล้วเนาะนี่ เป็นเช้าวันที่8หลังจากใช้หนี้เสร็จเราก็ซื้ออาหารเหมือนทุกวันแต่วันนี้เรา ได้ขนเสื้อผ้าเข้าของกลับบ้านด้วยเพราะเป็นวันที่ฝรั่งจะต้องกลับแล้วฝรั่งขึ้นรถทัวร์ในตอนกลางคืนของวันที่8เพื่อไปสนามบินนะคะในวันที่9ตารางการบินเมื่อเรากลับมาถึงบ้านวันนี้พี่กับฝรั่งก็ได้ชวนกันนะคะช่วยไม่ได้ช่วยที่บ้านทำหัวหอมเพราะพี่ได้พาฝรั่งไปบอกลาญาติพี่น้องในหมู่บ้านซึ่งบ้านนะ ลงขึ้นบ้านนั้นลงบ้านนี้เพราะครอบครัวของพี่ตระกูลใหญ่มากในหมู่บ้านซึ่งตะลอนตะลอน บอกกล่าวเกือบทั้งวันมาจบที่บ้านน้าสาวพ่อก็คืออานั่นเองบ้านหลังนี้เป็นอีกหนึ่งหลังที่มีความสำคัญของพี่มากกับพี่มากนะคะเพราะอาเขาเลี้ยงดูพี่มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเวลาพ่อกับแม่ไปทำงานต่างจังหวัดอาก็จะเป็นคนดูแลพี่อาก็เลยเป็นเหมือนแม่คนที่สองอาถูกใจฝรั่งคนนี้มากอาบอกว่าอาเคยเห็นฝรั่งหลายคนแต่ละคนอ้วนกินเหล้านะคะผิวพรรณ <laughs> ดูดบุหรี่แต่ฝรั่งคนนี้ไม่เหมือนฝรั่งที่แกเคยเห็นผิวพรรณดีไม่มีกระและที่สำคัญไม่กินเหล้าและแกยิ่งถูกใจแกก็กอดผูกแขนนะคะ ผูกไม้ข้อไม้ข้อมือส่วนฝรั่งก็น่ารักเราพากราบเท้าอาเขาก็กราบเหมือนกับเราจากนั้นเราก็กลับมาที่บ้านนะคะจุดนี้แหละยายจ๋าถึงได้มีการพูดคุยเรื่องแต่งงานค่าสินสอดนะคะพี่ก็รู้สึกใจหายที่เขาจะต้องกลับบ้านกลับเมืองเขาพี่ก็พาฝรั่งมาอยู่ที่บ้านเราพูดคุยกันส่วนตัวพี่พูดว่าเมื่อคุณกลับไปบ้านเมืองของคุณแล้วถ้าคุณเงียบหายไปไม่ติดต่อกลับมาฉันคงเศร้ามากและจะมีอะไรอีกมากมายอย่างที่จะต้องเกิดขึ้นกับฉันฝรั่งพูดขึ้นว่าเธอ ไม่ต้องกังวล เธอจำได้ไหมที่ฉันพูดกับเธอเมื่อคืนว่าจากนี้ไปชีวิตของเธอจะเปลี่ยน มันจะต้องดีขึ้น นะ เมื่อฉันกลับไปถึงฝรั่งเศสฉันจะรีบนะคะทำการให้เธอได้ไปหาฉันที่นั่นเพื่อเราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมากขึ้น เธอรู้ไหมครอบครัวของฉันกังวลเหมือนกัน พวกเขากลัวว่าฉันจะโดนหลอก เพราะเขารู้มาเยอะเหมือนกันว่าหญิง สาวต่างชาติคือหญิงไทยเนาะมักจะหลอกลวงเพื่อประโยชน์ผลประโยชน์ฝรั่งพูดต่ออีกว่าเธอไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ฉันจะเคลียร์ครอบครัวของฉันเองครอบครัวฝรั่งที่มีพี่น้อง5คนเหลือแต่แม่พ่อเสียแล้วพี่น้อง5คนฝรั่งเป็นน้องคนสุดท้องนะคะคนเล็กของครอบครัวมีพี่สาว3คนพี่ชาย1คนเป็นครูสอนภาษาอังกฤษและปลดเกษียณหมดแล้วสาวส่วนพี่ชายก็ทำธุรกิจส่วนตัวแต่ทุกคนก็เป็นห่วงเป็นใยน้องชายทุกคนมีครอบครัวหมดแล้วอยู่บ้านใครบ้านมันที่บ้านของฝรั่งก็จะมีแต่แม่นะคะ คนเดียวฝรั่งมีลูกติด2คนแต่เขาก็โตแล้วคนโตอยู่กับแฟนส่วนคนเล็กอยู่กับแม่ของเขาฝรั่งพิมพ์หนังสือประวัติของเขาเป็นภาษาอังกฤษและมีคำแปลภาษาไทยส่งมาให้พี่อ่านในโทรศัพท์ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะบินมา ฝรั่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้มาเที่ยว แต่เขามาหาคู่ชีวิต ฝรั่งพูดถึงคนในครอบครัวเป็นห่วงเขาจากนั้นพี่ก็พูดบ้างพี่บอกฝรั่งว่าคุณรู้ไหม การที่คุณมาหาฉันที่บ้านคนในหมู่บ้านคิดว่าเราเป็นสามีภรรยากันถ้าคุณหายไปจากชีวิตฉันชาวบ้านก็จะนินทาว่าร้ายดูถูกดูหมิ่นต่างๆนานาแค่นั้นมันไม่สำคัญสำหรับฉันเพราะฉันไม่แคร์ แต่ฉันแคร์พ่อแม่พวกเขาเป็นคนพื้นบ้านพวกเขายังหัวโบราณมันจะต้องมีผลกระทบใหญ่โตสำหรับพวกเขาส่วนลูกหรือน้องน้องพวกเขาเป็นคนรุ่นใหม่พวกเขาเข้าใจฝรั่งกอดพี่ว่าเรื่องนี้เธอไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นฝออุ้ยกอดแล้วว่าเข้าใจวัฒนธรรมไทยเขาถามพี่ว่าเธอชอบฉันไหมพี่น้องเธอจะแต่งงานกับฉันไหมยายจ้า <laughs> มันเป็นเหมือนนิยาย ไหมอ่ะมันเหมือนฝันไหมจากนั้นฝรั่ง นะฮะก็ตั้งใจจะมาหาผู้หญิงคนอื่นทั้งๆที่ฝรั่งตั้งใจมาหาผู้หญิงคนอื่นแต่กลับกลายมาเป็นสามีเรา นะคะทีนี้ก็เข้าเรื่องสินสอดอุ้ยฉันรู้ว่าประเพณีไทยแต่งงานต้องมีค่าสินสอดเธอจะเรียกค่าสินสอดเท่าไหร่อุ้ย ยายจ๋าเอ้ย พี่ไม่รู้จะตอบเท่าไหร่ส่วนพ่อแม่ก็ไม่ได้ปรึกษานะเพราะเราอายุเยอะแล้วพี่มีลูกพี่มีครอบครัวเป็นของตัวเองพี่เรื่องประเพณีไทยก็เพียงแค่ว่าไม่อยากให้พ่อแม่เสื่อมเสียแต่พี่ก็บอกฝรั่งว่าฉันก็ไม่รู้เรียกร้องเท่าไหร่เพราะฉันไม่ใช่สาวสาวฉันอยากผ่านกันฉันผ่านแต่งงานมาแล้วแต่พี่ก็หยอกเขาไปว่าตอนลูกสาวฉันแต่งงานค่าสินสอดฉันได้300,000อุ้ยส่วนฉันตอนแต่งงานกับสามีเก่าเขาก็ให้สินสอดฉัน150,000นี่ฝรั่งก็พูดขึ้นว่า เดี๋ยว พอเธอไปที่ฝรั่งเศสเราจะคุยกันอีกครั้งเรื่องค่าสินสอดแต่ตอนนี้แค่เธอรับปากว่าจะแต่งงานกับฉันเท่านั้นพอฉันจะจัดทุกการทุกอย่างเป็น อันดับถ้วนทีนะคะครบขบวนความที่อยู่ในเมืองไทยหลังจากคุยกันทุกอย่างเขาก็ควักซองออกมาเขาก็หยิบเงินที่มีอยู่ในซองทั้งหมดให้พี่ฝรั่งเหลือติดตัวไป300เพื่อไปกรุงเทพจะกลับฝรั่งเศสพี่ก็ถามเขาว่าเงิน300มันน้อยมากนะสำหรับการเดินทางแต่ฝรั่งก็บอกว่า ฉันไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเพราะตั๋ว ทัวร์ตั๋วเครื่องบินเขาก็มีครบแล้วถ้าจะได้ใช้ก็แค่ค่ารถไฟฟ้าไปที่สนามบินส่วนค่าอาหารฉันก็กินอาหารเช้าเมื่อขึ้นเครื่องบินพนักงานเขาก็จะนำอาหารมาเสิร์ฟฉันไม่ได้ใช้อะไรส่วนพี่ก็ยังไม่สบายใจพี่ก็เลยคืนเงินให้เขาไปอีก500 บาทว่าซั่น <laughs> มันตื้นตันใจสุดๆ เหมือนกับเทวดามาโปรดเพราะในขณะที่เราไม่มีเงินเงินก้อนที่เขาให้มันมีค่ามหาศาลพี่ก็ขอให้เขาเอาเงินที่เขาให้พี่แบ่งให้ลูกสาวกับแม่ให้เขาเป็นคนยื่นให้กับมือโอ้โห ขอเงินตรงนั้นเราให้ยื่นกับแม่กับลูกสาวกับมือตัวเอง อันนี้คือการเปิดใจนะคะพี่น้องขา โอ้โห นะ สุดยอดอะ แบ่งให้ลูกสาวกับแม่ให้เขากับมือตัวเอง และขอแบ่งเงินบางส่วนไปซื้อเนื้อย่างเกาหลีมาให้เด็กๆกินเพื่อเป็นการเลี้ยงส่งแกจะกลับฝรั่งก็ให้พี่จัดการตามที่พี่ขอตอนเย็นก่อนจะไปส่งฝรั่งขึ้นรถเด็กๆก็เอากีตาร์มาเล่นเปิดเพลงภาษาอังกฤษเบาๆเต้นรำร้องเพลงกับฝรั่งยิ้มแย้มแจ่มใสจนถึงตอนกลับแม่กับพ่อของพี่เขาก็เอาสายสิญจน์มาผูกแขนข้อไม้ข้อมือฝรั่งขึ้นรถพี่กับลูกสาวก็ไปส่งฝรั่งที่สถานีศรีสะเกษทั้งนั้นโอ้ยนั่นคือทริป สิ้นสุดในเมืองไทยของการมาครั้งแรกของเขา แม่พี่เขาทะเลาะกับพี่เขาโกรธพี่แต่เขาก็ไม่ทะเลาะกับฝรั่ง เขาชอบด้วยนะ เพราะแม่เขารู้ว่าฝรั่งนี้เป็นคนดี เข้ากับทุกคนในครอบครัว พี่ก็พยายามทำความเข้าใจและเรารู้กันอยู่ว่าคนบ้านนอกที่จะมีลูกเขยเป็นฝรั่ง คิดยังไง เรื่องเงินเงินทองทองนั้นมันยิ่งใหญ่ ความคาดหวังอะไรที่เกิดขึ้น อะไรที่กระทบกระเทือนหัวใจของเราต้องสู้ เราต้องทนเพื่อ เดินหน้าขอให้คิดไว้เสมอ เราต้องก้าวต่อไปเพื่อตัวเรา ตัวเราต้องมาก่อนนี่นะคะ คือปิดท้ายเนาะถึงยายจะดูมีอารมณ์วีดกับลูก แต่ก็ไม่ผ่านลูกเขยก็คือไม่ผ่านฝรั่งนี่เป็นข้อดีอยากฝากถึงแม่ๆนะคะ สาวๆเนาะถ้ามีฝรั่งเข้าบ้านแม่จ๋าจะทะเลาะเบาะแว้งยังไงก็ทำแค่กับลูก อย่าไปแสดงกิริยาท่าทางไปหาฝรั่งให้เห็น เพราะมันจะเป็นการทำให้ลูกพูดยากกับผัวอีกนะคะแล้วก็ทำให้ฝรั่ง จะดึงเราดึงถ้าเขารักลูกคุณนะคะ ดึงลูกคุณออกจากครอบครัวนะคะ พินิจพิจารณาสังเกตฝรั่งเข้ากับครอบครัวได้นี่มันสุดยอด สุดยอด มันจะมีต่อ EP 6ไหม เราต้องมี EP 6 นะคะ รอติดตามค่ะ <laughs> อุ้ย happy อ่ะ ยิ่งกว่าละครนะคะ